สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อใครอยากคุยกับคุณมากๆตอนนี้ อืม คนคนนี้ลัคนาหรือราศีของเขานะคะ กันย์มังกรพฤษภ เมษสิงห์ธนู คือเขาเป็นคนที่มีความอดทนสูงนะ แต่ว่าเป็นคนที่ เอ่อ มักจะมี ไอเดียหรือความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ชอบทำนู่นทำนี่เรียนรู้นู่นนี่นั่นไปเรื่อยๆ ชอบหาประสบการณ์ใหม่ๆ ชอบคิดค้น ชอบสร้างสรรค์อะไรใหม่ๆอ่ะ แต่เวลาจะทำอะไรอย่างเงี้ย เหมือนบางทีจะมีความใจร้อน เหมือนมีคนมีความใจร้อนอยู่ในตัว แต่ว่าถ้าเรื่องอะไรที่เขามีเป้าหมายที่ชัดเจน แล้วเขารู้ว่าโอเคเป้าหมายคืออะไร เขาจะสามารถอดทนรอสิ่งสิ่งนั้นได้ อืม คือรู้ว่า อ่ะ ต้องใช้เวลาเท่าไหร่ รอเท่าไหร่ แล้วเดี๋ยวพอผลลัพธ์มันออกมาก็คือ ได้ตามเป้าหมาย ต่อให้มันต้องใช้เวลานานก็ อ่ะ ไม่เป็นไร อะไรอย่างเงี้ย พอแบบนี้เขาจะมีความ ความค่อนข้างแบบอดทนใจเย็น แล้วก็เป็นคนที่ อืม เวลาทำอะไรเนี่ย เขามีการวางแผน นะคะ วางแผนการ คือดูแล้วเป็นคนที่ค่อนข้างมีความรอบคอบ นิสัยใจคอก็ประมาณเนี้ย นิสัยใจคอจะเป็นคนที่แบบว่า มีความคิดสร้างสรรค์นะคะ เป็นคนมีความกระตือรือร้นนะ ไม่ชอบอยู่นิ่ง แต่ว่าเรื่องอะไรที่จำเป็นต้องรอก็รอได้ ก็ถือว่ามีความอดทนมากพอสมควร ดูเป็นคน บุคลิกดูเป็นคนทันสมัย ดูแบบการแต่งเนื้อแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็ตามเทรนด์ อินเทรนด์อยู่เหมือนกัน ไม่ค่อยปล่อยเนื้อปล่อยตัว แล้วก็ เสื้อผ้าหน้าผมอะไรเงี้ยก็ตามเทรนด์นะคะ ดูสิ เขาคนนี้เกี่ยวข้องอะไรกับคุณเอ่ย เป็นคนที่อยู่ในความคิดนั่นหมายความว่าคุณต้องรู้จักเขาอยู่แล้ว เป็นคนที่อยู่ในความคิดในความนึกถึง คิดถึงแต่ไม่ได้คุยกัน อืม คิดถึงแต่ไม่ได้คุยกัน ได้แต่คิด ต่างคนต่างคิด มีโอกาสที่คุณกับเขาเคย เคยพูดคุยหรือเคยสานสัมพันธ์กันมาแล้ว แล้วก็นิ่งไปเงียบไป ต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างคิดถึงอะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะ เงียบไปแบบงงๆ เงียบไปเฉยๆ ก็ได้ หรือบางคนบางคู่อาจจะมีการแบบตกลงกัน แยกกันอะไรอย่างเงี้ย ห่างกัน แต่แน่นอนเป็นคนที่คุณรู้จัก เพราะว่าเป็นคนที่อยู่ในความคิด ทีนี้ อ่ะ เขาอยากคุยอะไรกับคุณคะคนเนี้ย เรื่องที่ทำให้คุณไม่พอใจ เรื่องที่ทำให้คุณเสียใจ ทำให้คุณหงุดหงิด หรืออะไรที่มันค้างคากับคุณอะ เรื่องที่เขาเคยทำให้คุณแบบ รู้สึกแย่ เออ เขาอยากจะแก้ไข บางเรื่องอาจจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันก็ได้ เขาอยากปรับความเข้าใจ เขาอยากจะแก้ไข ทำให้มันถูกต้อง และถ้าเรื่องไหนที่แบบ อ่ะ เขาทำผิดจริง เขาก็อยากจะขอโทษ เขาก็อยากจะแก้ตัว อยากปรับความเข้าใจกับคุณ อยากทำตัวใหม่ อยากชดใช้ หรือชดเชยให้กับคุณ อยากทำให้คุณรู้สึกดีขึ้น ว่าอย่างนั้นเถอะ เออ นะคะ อืม เขารู้สึกไม่ดีนะ ที่ทำให้คุณ เอ่อ รู้สึกแย่ ทำให้คุณเสียใจ ทำให้คุณรู้สึกผิดหวัง หรือทำให้คุณต้องมีความรู้สึกในเชิงลบอะ เสียใจผิดหวัง หดหู่ ท้อแท้ หรือว่าหมดหวัง เอ่อ ผิดหวังในตัวเขา อะไรอย่างเงี้ย เขามีความห่วงใย มีความเป็นห่วงคุณ เขาอยากจะ อยากจะขอโอกาส ในการที่จะชดใช้ หรือทำอะไรดีๆ กับคุณ นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะคุยกับคุณน่ะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณ อยากจะคุยกับคุณ แล้ว เร็วๆนี้เขาจะทักมาไหม ดูสิ เร็วๆนี้ มันอาจจะไม่เร็วขนาดนั้นนะ อาจจะไม่เร็วขนาดนั้นนะคะ แต่ว่า เอ่อ สัก เจ็ดวัน เจ็ดสัปดาห์ อะไรประมาณนี้ เจ็ดวัน เจ็ดสัปดาห์ มีโอกาสที่เขาจะทักมา ถ้าเจ็ดสัปดาห์มันก็จะไปประมาณแบบ หนึ่งเดือน เดือนครึ่ง ประมาณนี้เนาะ แต่บางคนมันก็จะมีแบบกรณีที่เร็วๆหน่อยก็คือประมาณเจ็ดวัน ภายในเจ็ดวันที่เขาจะทักมานะคะ อ่ะ ขอดูแนวโน้มหน่อยแล้วกัน ถ้าได้คุยได้เคลียร์กันแล้วอะ แนวโน้มความสัมพันธ์มันจะเป็นยังไง อืม อือหือ โอเค มันค่อนข้าง ค่อนข้างจะชัดเจนนะ ถ้าสมมุติได้คุยได้เคลียร์กันแล้วอะ ความรู้สึกมันจะดีขึ้น แล้วมี มีโอกาสที่คุณกับเขาอะจะได้กลับมาคบหากัน หรือว่าพัฒนาความสัมพันธ์กัน อาจจะได้อยู่ อยู่กันยาวๆอะ รอบนี้ก็อาจจะแบบ อ่า ศึกษาดูใจคุยกันไป แล้วอาจจะถึงขั้นมีคอมมิตเมนต์ได้เลย ได้เลย แต่ว่ามันก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เพราะว่า โอเค ความ ความมั่นคงอะไรอย่างเงี้ย มันยังไม่ ไม่มั่นคงขนาดนั้น ขนาดนั้น ยังไม่ชัดเจนขนาดนั้น แต่มันมีโอกาส มันมีโอกาสสูง บางคนบางคู่ ก็ถึงขั้นได้แบบว่าคบหากันจริงจัง ลงเอยลงตัวอะไรอย่างเงี้ย ส่วนจะไปรอดปลอดภัยได้แค่ไหน อันเนี้ย มันก็อยู่ที่ เอ่อ การปฏิบัติ การกระทำในระหว่างที่คบหากัน การทำตัวของคุณ การกระทำตัวของเขาอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ แต่แนวโน้มอ่ะ มันมีโอกาสเป็นไปได้สูงที่หลังจากเคลียร์กันแล้ว เข้าใจกันแล้ว ปรับความเข้าใจกันเรียบร้อยแล้ว คุณกับเขาจะเหมือน เหมือนกับ ตกลงปรงใจ อ่ะ ให้โอกาสกันและกัน กลับมาลองคบลองคุยกันใหม่อะไรอย่างเงี้ย อืม นะคะ โอเค จบการอ่านไพ่แล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ